สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเล็กๆน้อยๆก่อนที่ทุกคนจะได้ไปดูคลิปเต็มสำหรับการเล่น werewolf ของพวกเรานะครับแล้วถ้าถามว่าทำไมเราถึงอยากจะเล่น werewolf ให้ทุกคนได้ดู ก็เพราะว่าในตัวคลิปเต็มเนี่ยจะมีทั้งการบอกกฎกติกาวิธีการเล่นอย่างชัดเจน และพวกเราเองเนี่ยก็จะยังเล่นให้ทุกคนได้ดูอีกด้วย เพราะฉะนั้นทุกๆคนที่ได้เข้ามาดูเนี่ยก็คงจะเข้าใจในเรื่องของกติกาของเกมมากยิ่งขึ้น และนอกเหนือจากนี้ทุกๆคนก็ยังได้รับความสนุกความบันเทิงอีกด้วย เดี๋ยวยังไงเราจะพาไปดูคลิปส่วนหนึ่งของฉบับเต็มนะครับว่าการเล่นของพวกเราเนี่ยเป็นยังไงและมีช็อตเด็ดอะไรบ้างที่น่าสนใจ ยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ
ที่โดนได้ก็คือชิงชิง ไม่แน่ใจว่าแบบหมาหรือว่าแบบคนเขา work อยู่ในบ้าน ไม่ตัวนี้กัน ตัวนี้กันไปไอ้นี่มันเลยไอ้หยงอยู่เลย หมา ขอล่างเกมด้วย
は
ไม่ได้ ตายตอนกลางคืนไม่ได้ไม่ได้หรอเออได้แต่ตอนกลางวัน แม่งก็
何？
พูดดิมันจ้าซะเหลือเกิน มันจ้าซะเหลือเกิน คุณอยากให้มีบทบาทอะไรเพิ่มเข้ามาในครั้งถัดไป
เอาแล้วบทเดิมมีอะไรบ้างยังจำไม่ได้เลยครับ ไม่อยากอะแบบเดิมโอเคอยู่แล้ว
แบบที่เรามีแล้วเนี่ย
ใช่
แต่อนาคตเดี๋ยวก็มีเพิ่มทุกคนรอดู เดี๋ยวพีเคจะสัมภาษณ์ผมนะครับทุกคน
คุณคิดว่ากฎการเล่น werewolf เนี่ยมันยากหรือมันง่ายครับ
มันยากครับ
ทำไมล่ะครับขอเหตุผลครับ
มันยากเพราะว่ามันไม่ยาก
はあ？
ยากไม่ยาก คือง่ายครับ
โอเคครับตามนั้นครับผม
เป็นไงทุกคนเข้าใจไหม มันยากแต่ไม่ยาก
การที่คุณไปโกหกหลอกลวงเพื่อนเนี่ย คุณรู้สึกละอายใจไหม ไม่ค่ะ เพราะมันคือ เกมนะคะทุกคน
คุณรู้สึกยังไงที่มีบทโสเภณีเพิ่มเข้ามาในเกม รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ ตัวแม่มาก รู้สึกดีมากที่ได้นอนกับใครก็ไม่รู้ แต่ถ้าแบบเราเป็นคนดวงซวยไง คนที่นอนกับเราก็อาจจะซวยไปด้วยมันก็เป็นการตัด ที่ดี
ถูกค่ะ
บทบาทของคุณที่ได้รับไปคุณรู้สึก enjoy ไปกับมันไหม
Enjoy มากเพราะว่ารู้สึกสวย รู้สึกสวย
ครับ ถ้าคุณเล่น werewolf กับท่านผอ. คุณคิดว่าคนที่จะเข้ามารับชม คลิปเนี่ยจะสนุกเฮฮาหรือเครียดครับ
เครียดเพราะว่า PK ชอบนิว จริงๆแล้ว PK ไม่ได้ชอบปอยค่ะ
PK ชอบนิวนะครับ ถ้าคุณอยากให้ใครสักคนหนึ่งเป็นหมาป่าในชีวิตจริงคุณจะเลือกใครเพราะอะไรครับ
เป็นอาร์ตี้ครับ เพราะว่าเขาเป็นหมาป่าเลย แบบว่าไปที่ไหนก็เจอหมาป่า
คุณรู้สึกยังไงที่คุณได้รับบทบาทนี้ไป แต่อย่าบอกนะว่าบทอะไร
โอ้ยฉันมีความสุขมากฉันสามารถฆ่าหมาป่าได้คนหนึ่ง
คุณรู้สึกไงครับที่เล่น werewolf วันนี้
โอ้สนุกมากฉันเป็นคนดีที่สุดในนี้
เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่ได้ฟังความรู้สึกของผู้เล่นไป ก็คงจะได้รับทั้งความสนุกสนานและความบันเทิงเลยใช่ไหมล่ะครับสำหรับคลิปนี้พวกเรา Werewolf มาแล้วจ้าก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ